ดีจ้าเพื่อนๆ ดอกเฟื่องฟ้าก็มีหลายชื่อนะคะ ชื่อดอกกระดาษ ดอกโคม ดอกต่างใบ ดอกตรุษจีน หรือเป็นชื่อภาษาอังกฤษว่า paper flower นะคะ ดอกเฟื่องฟ้าเป็นไม้นามมงคลนะคะ ถ้าปลูกไว้แล้วจะทำให้มีความเจริญรุ่งเรืองในกิจการและก็หน้าที่การงานนะคะ มีบันทึกเอาไว้ว่าดอกเฟื่องฟ้านะคะ ได้ถูกนำเข้ามาปลูกในประเทศไทยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าละค่ะ โดยสีที่ปลูกไว้ในตอนแรกก็คือ สีแดง สีชมพู สีส้ม หรือสีอิฐนะคะ แล้วก็สีเหลืองนะคะ ซึ่งมีชื่อเรียกตามสีดอกว่า เช่น แดงจินดา สาวิตรี สุมาลี ขาวน้ำผึ้งเป็นต้นนะคะ มีความสุขในทุกๆวันแล้วก็ในทุกๆวันมีแต่ความสุขไปกับยศยุพรรณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับยศยุพรรณด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ